ผมกินแค่หมูย่างไปจานเดียวนะครับ
นี่ เมาแล้วหาเรื่องกินแล้วไม่จ่ายเหรอ จานเปล่าอ่ะลูกน้องฉันมาเก็บไปตั้งหลายรอบแล้ว แต้ม เคลียร์บิลเสร็จหรือยัง
ยังเลยค่ะ ยังเหลือลูกค้าอีกโต๊ะหนึ่ง ดื่มอย่างกับน้ำเปล่าขนาดนี้ ไม่รู้จะจ่ายเงินไหวไหมนะคะ
คุณลูกค้า คุณลูกค้า ร้านปิดแล้วค่ะ ขออนุญาตเก็บเงิน
ร้านเจ๊ปิดแล้วเหรอครับ เท่าไหร่ครับ
2,000
ฮะ 2,000 ผมกินแค่หมูย่างไปจานเดียวนะครับ
นี่ เมาแล้วหาเรื่องกินแล้วไม่จ่ายเหรอ จานเปล่าอ่ะลูกน้องฉันมาเก็บไปตั้งหลายรอบแล้ว เอา ดูบิลเอาเอง ออเดอร์อาหารที่นายสั่งอ่ะ
จะจ่ายเงินสดหรือสแกนจ่ายดีคะ
ผมไม่มีเงินหรอกครับ
ถ้างั้นก็ต้องทำงานแลกค่าอาหารมื้อนี้
ครับ
ฉันปวดท้อง ฉันต้องไปหาหมอ
ฮะ อดทนอีกหน่อยได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ ฉันปวดท้องตอนนี้
ไหนคุณบอกว่าสิ้นเดือนไง คุณก็รู้ว่าผมเพิ่งตกงาน คุณให้เวลาผมหาเงินอีกหน่อยได้ไหม ตอนนี้ผมไม่มีเลยจริงๆ
ฉันจะไปรู้เหรอ ก็ฉันปวดท้อง ฉันว่าฉันต้องคลอดตอนนี้ โอ๊ย ปวดท้อง
ใจเย็นๆนะ จะเอาเงินมาจากที่ไหนวะเนี่ย เจ้านาย เจ้านายครับ ผมจะมาตกงานแบบนี้ไม่ได้นะครับ บริษัทกำลังจะปิด แต่แม่ผมกำลังจะคลอด แล้วผมจะเอาเงินมาจากที่ไหนครับ เจ้านายจะบอกว่าเป็นปัญหาของผมไม่ได้นะครับ ผมไม่ได้ทำอะไรผิด อย่างน้อยบริษัทต้องแจ้งล่วงหน้าหรือมีเงินชดเชยให้นะครับ เจ้านาย เจ้านาย คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะ หน้าที่หาเงินน่ะเป็นหน้าที่ของผม คุณแค่ดูแลตัวเองให้ดี สิ้นเดือนก็จะคลอดแล้ว ผมจะหาเงินมาให้ได้นะ
อืม ฉันไม่ได้ให้ฟรีนะ เนี่ยเงินเดือนของนาย
แล้วค่าอาหารที่ติดอยู่ล่ะครับ
เรื่องนั้นนายไม่ต้องพูดแล้ว รีบพาเมียนายไปโรงพยาบาลเถอะ เมียนายกำลังจะคลอดแล้ว ไป
ขอบคุณครับเจ้านาย รอพ่อก่อนนะลูก
หลังจากนั้นฉันก็สารภาพกับเขาเรื่องบิลค่าอาหารปลอม
ฮะ บิลปลอม
ขอโทษ
ต่อไปเนี้ย ผมจะไม่ดื่มจนขาดสติเพื่อหนีปัญหาอีกแล้วครับ ถ้าเจ้านายไม่เฉลย ผมก็ยังไม่รู้ตัว เพราะตอนนั้นน่ะ ผมก็จำอะไรไม่ได้เลยจริงๆ ขอบคุณนะครับ ที่ให้ผมได้ทำงาน
จำไว้นะเว้ย หัวหน้าครอบครัวก็เหมือนเสาบ้าน ที่ต้องแบกรับภาระน้ำหนักของบ้านทั้งหลังเอาไว้ ถ้าวันใดเสามันเกิดสั่นคลอนอ่ะ บ้านทั้งหลังอ่ะก็อาจจะพังลงมาได้เลย เพราะฉะนั้นหน้าที่นี้ใหญ่หลวงนัก นายอ่ะจะอ่อนแอนานไม่ได้ แล้วยิ่งตอนนี้เป็นพ่อคนแล้วด้วย ต้องสู้เว้ย
สู้ครับ
สู้ค่ะ
สู้
สู้